สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้ช่อง Srrha มีเรื่องเล่าดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พาคุณผู้ฟังไปรู้จักกับพระราชวังไทย ที่แฝงไปด้วยเรื่องราวในประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจค่ะคุณผู้ฟัง พระราชวังหรือวังนี่นะคะ ก็คือที่ประทับของพระมหากษัตริย์ พระมหาอุปราช พระบรมวงศานุวงศ์ตั้งแต่ชั้นหม่อมเจ้าขึ้นไป ส่วนที่อยู่ของหม่อมราชวงศ์แล้วก็หม่อมหลวงนั้นไม่เรียกว่าวังนะคะคุณผู้ฟัง โดยวังใดจะเรียกว่าพระราชวังได้นั้นจะต้องมีพระบรมราชโองการสถาปนาขึ้นเป็นพระราชวังเท่านั้นค่ะคุณผู้ฟัง วันนี้เราไปดูความอลังการสถาปัตยกรรม ความงดงามของพระราชวัง ซึ่งจะแนะนำคุณผู้ฟังวันนี้ห้าแห่งด้วยกันนะคะคุณผู้ฟัง ก็คือพระบรมมหาราชวัง พระราชวังพญาไท พระราชวังดุสิต พระราชนิเวศมฤคทายวัน พระราชวังโบราณอยุธยาค่ะคุณผู้ฟัง ไปฟังกันเลยค่ะ ครั้นเมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชปราบดาภิเษกขึ้นเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี พระองค์ทรงย้ายราชธานีจากกรุงธนบุรีมายังตำบลบางกอก ซึ่งตั้งอยู่บริเวณฝั่งตรงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างพระราชวังหลวงขึ้น เพื่อเป็นศูนย์กลางการปกครองประเทศกับคุณผู้ฟัง และก็เป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ในราชวงศ์จักรี การก่อสร้างพระราชวังหลวงเริ่มขึ้นพร้อมกับการสร้างพระนครเมื่อปีพศสองพันสามร้อยยี่สิบห้า โดยสร้างขึ้นในบริเวณที่เคยเป็นที่อยู่ของพญาราชาเศรษฐีและชาวจีนทั้งหลาย ดังนั้นรัชกาลที่หนึ่งจึงโปรดเกล้าให้ย้ายชาวจีนและก็พญาราชาเศรษฐีเนี่ยค่ะไปอยู่สถานที่แห่งใหม่ ตั้งแต่คลองใต้วัดสามปลื้มไปจนถึงคลองเหนือวัดสามเพ็ง โดยเริ่มดำเนินการสร้างพระนครในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน หลังจากพระราชพิธียกเสาหลักเมืองหนึ่งวัน และก็เริ่มสร้างพระบรมมหาราชวังในวันที่ หก พฤษภาคม ก่อนที่จะมีการเฉลิมพระราชมณเฑียรในวันที่ สิบสาม มิถุนายน แต่ขณะนั้นพระราชมณเฑียรสร้างด้วยเครื่องไม้แล้วก็สร้างเสาระเนียดรายรอบพระราชวังเพื่อประกอบพระราชพิธีปราบดาภิเษกด้วยค่ะ ต่อมาในปีพศสองพันสามร้อยยี่สิบหก รัชกาลที่หนึ่งโปรดเกล้าให้สร้างพระราชมณเฑียรพระมหาปราสาท เปลี่ยนเสาระเนียดจากเครื่องไม้เป็นก่อกำแพงอิฐ สร้างประตูรายรอบพระบรมมหาราชวัง ตลอดจนสร้างพระอารามในพระราชวังหลวง ก็คือวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เพื่อประดิษฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรหรือพระแก้วมรกตนั่นเองค่ะคุณผู้ฟัง เมื่อสร้างพระราชนิเวศมณเฑียรเป็นการถาวรแล้วก็โปรดเกล้าให้มีพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเต็มตามแบบแผนราชประเพณีอีกครั้งหนึ่งในปีพศสองพันสามร้ ยี่สิบแปด พระบรมมหาราชวังได้มีการก่อสร้างเพิ่มเติม แล้วก็ขยายอาณาเขตพร้อมทั้งบูรณปฏิสังขรณ์ในทุกรัชกาล ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สถาปนาสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าจุฑามณี กรมขุนอิศเรศรังสรรค์ พระราชอนุชาขึ้นเป็นพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงบัญญัติให้เรียกพระราชวังหลวงว่า พระบรมมหาราชวัง นั่นคือทรงบัญญัติใช้คำว่าบรมสำหรับฝ่ายวังหลวง และบวรสำหรับฝ่ายวังหน้าค่ะคุณผู้ฟัง พระราชวังบวรสถานหรือวังหน้าจึงเรียกว่าพระบวรราชวังตั้งแต่นั้น เมื่อพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตแล้ว พระราชวังหลวงก็ยังคงใช้คำว่าพระบรมมหาราชวังมาจนกระทั่งปัจจุบันค่ะคุณผู้ฟัง ในช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่สอง เครื่องบินจากฝ่ายสัมพันธมิตรเข้าทิ้งระเบิดโจมตีสถานที่อันเป็นจุดยุทธศาสตร์ รวมถึงพระบรมมหาราชวัง โดยในวันที่ สิบเก้า มกราคม พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด มีลูกระเบิดมาตกในเขตพระบรมมหาราชวัง ข้างๆพระพุทธรัตนสถาน ทำให้โครงสร้างหลังคาได้รับความเสียหาย ปัจจุบันพระบรมมหาราชวังมิได้เป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรีแล้วนะคะคุณผู้ฟัง เนื่องจากมีสิ่งปลูกสร้างอยู่อย่างแออัดทำให้ขวางทางลม ในฤดูร้อนที่ประทับในบรมมหาราชวังจึงร้อนจัดมาก ทำให้พระมหากษัตริย์และก็พระบรมวงศานุวงศ์ประชวรกันอยู่เสมอ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ย้ายที่ประทับถาวรไปอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ระหว่างคลองผดุงกรุงเกษมกับคลองสามเสน ก็คือพระราชวังดุสิต และเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรีมาจนถึงปัจจุบัน พระบรมมหาราชวังแบ่งพื้นที่ออกเป็นวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของพระแก้วมรกต พระพุทธรูปสำคัญทางประวัติศาสตร์นะคะ โดยเขตพระราชฐานแบ่งเป็นสามส่วนได้แก่เขตพระราชฐานชั้นหน้า ชั้นกลาง และก็ชั้นใน สถานที่สำคัญสำคัญได้แก่พระที่นั่งบุษบกมาลามหาจักรพรรดิพิมาน พระที่นั่งพุทธตาลกาญจนสิงหาสน์ในพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัย พระที่นั่งจักรีมหาปราสาท พระที่นั่งอาภรณ์พิโมกปราสาท หมู่พระมหามณเฑียร และเขาไกรลาศจำลองค่ะคุณผู้ฟัง ต่อมาคือพระราชวังพญาไทค่ะ วังพญาไทเริ่มก่อสร้างตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ ร้อยห้าสิบสอง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นที่เสด็จทอดพระเนตรการทำนา การปลูกผักและก็การเลี้ยงสัตว์ วังนี้พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าได้โปรดเกล้าให้สร้างตำหนักเป็นที่ประทับ รวมถึงส่วนพื้นที่ด้านตรงข้ามกับพระตำหนัก โปรดเกล้าให้เป็นที่ทำนา รวมทั้งโรงนาขึ้น เพื่อประกอบพระราชพิธีแรกนาขวัญ ซึ่งก็ใช้ทำพิธีหลายครั้งนะคะคุณผู้ฟัง วังพญาไทใช้เป็นที่ประทับของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าในระยะเวลาอันสั้นๆ เพราะเมื่อหลังจากมีการขึ้นเรือนใหม่ได้เพียงไม่กี่เดือน พระองค์ก็เสด็จสวรรคต และในสมัยรัชกาลที่หก พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ได้ทูลเชิญสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระราชมารดาของพระองค์ ไปประทับที่พระราชวังแห่งนี้ จนกระทั่งเสด็จสวรรคตเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสาม หลังจากนั้นมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ได้ทรงรื้อพระตำหนักพญาไทเหลือไว้เพียงพระที่นั่งเทวราชสภาภิรมย์ซึ่งเป็นท้องพระโรง และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างพระที่นั่งใหม่หลายพระองค์ด้วยกัน รวมทั้งได้รับการสถาปนาวังเป็นพระราชวังพญาไท รัชกาลที่หกเสด็จประทับที่พระราชวังนี้โดยตลอด จนปีสุดท้ายแห่งราชการ มีพระราชประสงค์ให้พระหน่อประสูติในพระมหามณเฑียร จึงเสด็จจากพระราชวังพญาไทไปประทับในพระที่นั่งจักรพรรดิพิมาน และโปรดให้พระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีตามเสด็จไปประทับที่พระที่นั่งเทพสถานพิราช ในหมู่พระมหามณเฑียรพระบรมมหาราชวังจนกระทั่งสวรรคต พระราชวังพญาไทยังเคยเป็นที่ประทับของพระนางเจ้าสุวัฒนา พระวรราชเทวีในช่วงมีพระครรภ์พระหน่อ และสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิ์สจี พระวรราชชายา รวมทั้งของพระสุจริตจินดา พระสนมเอกอีกด้วยค่ะคุณผู้ฟัง สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งของพระราชวังพญาไทในสมัยรัชกาลที่หกก็คือดุสิตธานี หรือเมืองประชาธิปไตยแบบอังกฤษ ที่รัชกาลที่หกประสงค์ให้สร้างเป็นเมืองจำลองเพื่อทดลองการปกครองระบอบประชาธิปไตยค่ะคุณผู้ฟัง ซึ่งปัจจุบันไม่มีเหลือให้เห็นแล้วนะคะ ต่อมาสมัยรัชกาลที่เจ็ดโปรดเกล้าให้กรมรถไฟหลวงปรับปรุงวังพญาไทเป็นโรงแรมชั้นหนึ่งสำหรับให้ชาวต่างประเทศพัก ซึ่งก็เปิดเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด โดยพระราชทานพระราชวังแห่งนี้ให้เป็นโฮเทลชั้นหนึ่งของประเทศ ตั้งแต่มีพระราชดำริจัดงานสยามรัฐพิพิธภัณฑ์ เพื่อพัฒนาการพาณิชยกรรมและอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวค่ะคุณผู้ฟัง ระหว่างนั้นก็ได้มีการใช้พระราชวังพญาไทเป็นที่ตั้งของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งแรกของไทย ออกอากาศเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พศ สองพันสี่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม กรมรถไฟดำเนินการโรงแรมวังพญาไทได้เพียง หกถึงเจ็ด ปีก็เลิกกิจการไปเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เนื่องจากว่าคณะราษฎรต้องการนำวังพญาไทไปสร้างเป็นโรงพยาบาลทหาร จึงได้พระราชทานวังนี้ให้เป็นสถานพยาบาลของกองทัพบกไป แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้ามาจนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้พระราชวังพญาไทยังเคยเป็นสถานที่จัดงานสำคัญหลายวาระด้วยกันเช่น งานฉลองพระชนมายุหกรอบของสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี เมื่อเดือนพฤศจิกา สองพันห้าร้อยสี่สิบ และมีการจัดแสดงดนตรีของวงอสวันศุกร์ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ถือเป็นการแสดงต่อสาธารณชนเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ และมีการจัดรายการแข่งขันเกมโชว์ทางโทรทัศน์อาชียะข้ามคืน รวมทั้งการจัดการแสดงดนตรีต่างๆ ต่อมาคือพระราชวังดุสิตค่ะคุณผู้ฟัง พระราชวังดุสิตเป็นพระราชวังที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าให้สร้างขึ้น ภายหลังจากเสด็จกลับจากประพาสยุโรปครั้งที่หนึ่ง พระองค์มีพระราชดำริว่าพระบรมมหาราชวังในฤดูร้อนจะร้อนจัด เพราะมีตึกบังอยู่โดยรอบ ทำให้ขวางทางลม รวมทั้งพระองค์โปรดพระราชทานดำเนินด้วยพระบาทในระยะหนึ่งพอสมควรแก่พระกำลัง ถ้าจะประทับอยู่บนพระที่นั่งไม่ได้เสด็จพระราชดำเนินแห่งใดหลายเดือน ก็จะไม่ใคร่ทรงสบาย นอกจากนี้แพทย์ประจำพระองค์ได้กราบบังคมทูลว่าในพระบรมมหาราชวังซึ่งเป็นพระราชนิเวศที่ประทับมาแต่เดิมนั้นไม่ถูกสุขลักษณะ ทำให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตลอดทั้งพระบรมวงศานุวงศ์ทรงประชวรกันเสมอ ต่อมาในปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง รัชกาลที่ห้าได้เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรพื้นที่สวนและก็ทุ่งนาบริเวณทิศตะวันออกเฉียงเหนือของพระบรมมหาราชวัง แล้วทรงพอพระราชหฤทัยจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ซื้อที่ดินระหว่างคลองพดุงกรุงเกษมจนถึงคลองสามเสนด้วยเงินพระคลังข้างที่อันเป็นพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ พระราชทานชื่อตำบลแห่งนี้ว่าสวนดุสิต และโปรดเกล้าให้สร้างพระพลาขึ้นเป็นที่ประทับแรมชั่วคราว และให้เรียกที่ประทับแห่งนี้ว่าวังสวนดุสิต เมื่อมีการขยายพระนครไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ พระองค์ก็โปรดเกล้าให้ตัดถนนสามเสน ถนนราชดำเนินใน ถนนราชดำเนินนอก แล้วโปรดให้รื้อพระที่นั่งมันตาตุรัตนโรจน์ที่เกาะสีชังจังหวัดชลบุรี มาสร้างที่วังสวนดุสิต แล้วพระราชทานนามว่าพระที่นั่งวิมานเมฆ โดยโปรดเกล้าให้สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ทรงกำกับการออกแบบและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้มีการเฉลิมพระที่นั่งวิมานเมฆ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม พศสองพันสี่ร้อย สี่สิบห้า พร้อมกันนี้พระองค์ยังโปรดเกล้าให้สร้างเรือนไทยหมู่หนึ่ง พระราชทานนามว่าเรือนต้น เพื่อใช้เป็นที่เสด็จให้ประชาชนที่พระองค์ได้ทรงรู้จักเมื่อครั้งเสด็จประพาสต้นมาเฝ้า เมื่อมีการสร้างที่ประทับถาวรขึ้นแล้วก็เสด็จมาประทับบ่อยครั้ง จึงมีพระราชดำริที่จะสร้างพระที่นั่งต่างๆขึ้น เพื่อใช้ประกอบพระราชพิธีได้เช่นเดียวกับพระบรมมหาราชวัง จึงโปรดเกล้าให้ประกาศเปลี่ยนนามวังสวนดุสิตเป็นพระราชวังสวนดุสิต นอกจากสร้างพระที่นั่งต่างๆขึ้นในพระราชวังสวนดุสิตแล้ว ยังโปรดเกล้าให้สร้างสวนแล้วก็พระตำหนักพระราชทานให้เป็นที่ประทับของสมเด็จพระอัครมเหสี พระราชเทวี พระอัครชายา พระราชชายา เจ้าจอมและพระธิดา ยังมีสวนอีกมากมาย ได้แก่สวนสีฤดู สวนหงส์ สวนบัว สวนฝรั่งกังไส สวนนกไม้ สวนม้าสน สวนผักชีเข้ม สวนญี่ปุ่น สวนวิลันดา และสวนโป๊ยเซียน และโปรดเกล้าให้จัดระเบียบพระราชวังดุสิตเป็นเขตพระราชฐานฝ่ายหน้าฝ่ายในอย่างถาวรค่ะคุณผู้ฟัง ต่อมาเมื่อเสด็จกลับจากประพาสทวีปยุโรปเป็นครั้งที่สองในปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ก็โปรดเกล้าให้ขยายเขตพระราชฐานด้านหลังของพระราชวังสวนดุสิต เป็นเขตพระราชอุทยานส่วนพระองค์ พร้อมทั้งเป็นที่ประทับถาวรของพระราชธิดา เจ้าจอมมารดาที่อยู่ของเจ้าจอมและข้าราชบริพารในพระองค์เมื่อเสด็จสวรรคตแล้ว พระราชอุทยานนี้พระราชทานนามว่าสวนสุนันทา พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จประทับที่พระราชวังแห่งนี้จนกระทั่งเสด็จสวรรคตที่พระที่นั่งอัมพรสถาน ซึ่งเป็นพระที่นั่งองค์หนึ่งในพระราชวังสวนดุสิต ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก โปรดเกล้าให้เรียกพระราชวังสวนดุสิตว่าพระราชวังดุสิต และโปรดให้สร้างสวนจิตรลดาในบริเวณระหว่างพระราชวังดุสิตกับวังพญาไทเพื่อเป็นที่เสด็จประพาสและประทับแรม และสร้างพระตำหนักขึ้นหลังหนึ่ง พระราชทานนามว่าพระตำหนักจิตรลดาลโหฐาน ซึ่งต่อมาพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้โปรดเกล้าให้ผนวกสวนจิตรลดาเข้าเป็นส่วนหนึ่งของพระราชวังดุสิต ทำให้ในปัจจุบันพระราชวังดุสิตมีพื้นที่อยู่ในสองแขวง ก็คือแขวงดุสิตกับแขวงสวนจิตรลดาค่ะคุณผู้ฟัง พระราชวังดุสิตเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ตั้งแต่รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมาจนถึงปัจจุบัน แต่ได้มีการเปลี่ยนแปลงบางส่วนเป็นที่ทำการของรัฐบาล ยังคงเหลือส่วนหนึ่งที่เป็นเขตพระราชวังที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีค่ะ พระราชวังดุสิตประกอบด้วยพระที่นั่งวิมานเมฆ เป็นพระที่นั่งที่สร้างด้วยไม้สักทองที่ใหญ่ที่สุดในโลก พระที่นั่งอนันตสมาคม ใช้เป็นสถานที่เสด็จออกมหาสมาคม ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองสำคัญของประเทศ มีจุดเด่นก็คือมีหลังคาโดมคลาสสิกของโรมอยู่ตรงกลางค่ะคุณผู้ฟัง แล้วก็มีพระที่นั่งอัมพรสถาน ซึ่งปัจจุบันเป็นพระที่นั่งที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ แล้วก็มีอีกพระตำหนักหนึ่งก็คือพระตำหนักจิรดาลโหฐานค่ะ พระราชวังต่อมาก็คือพระราชวังโบราณอยุธยาค่ะคุณผู้ฟัง เมื่อสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทอง ทรงสถาปนากรุงศรีอยุธยาขึ้นเมื่อพศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม พระองค์โปรดเกล้าให้สร้างพระที่นั่งสามองค์ ได้แก่พระที่นั่งไพฑูรย์มหาปราสาท พระที่นั่งไพชยนต์มหาปราสาท และพระที่นั่งไอศวรรย์มหาปราสาท ในเขตวัดพระศรีสรรเพชญในปัจจุบันนะคะคุณผู้ฟัง แล้วก็ยังโปรดเกล้าให้สร้างพระที่นั่งมังคลาภิเษกมหาปราสาท และพระที่นั่งตรีมุขด้วย พระราชวังระยะแรกนี้เป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ถึงเจ็ดพระองค์เป็นเวลา เก้าสิบแปด ปีค่ะ ครั้นสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเสด็จขึ้นเสวยราชสมบัติเมื่อพศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ทรงยกเลิกบริเวณพระราชวังเดิม ซึ่งได้แก่พระที่นั่งสามองค์ ให้เป็นพุทธาวาส หรือก็คือวัดพระศรีสรรเพชญนั่นเองค่ะ แล้วก็โปรดเกล้าให้ย้ายพระราชวังมาสร้างใหม่ทางด้านเหนือของพระราชวังเดิม ใกล้กับแม่น้ำลพบุรี คูเมืองด้านเหนือ โปรดเกล้าให้สร้างพระที่นั่งเบญจรัตนมหาปราสาท และพระที่นั่งสรรเพชญมหาปราสาท เป็นพระที่นั่งสององค์แรก มีพระที่นั่งอีกองค์หนึ่งซึ่งสร้างในเขตนี้แต่ไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดนะคะว่ามีสร้างในสมัยใด ก็คือพระที่นั่งมังคลาภิเษกหรือพระที่นั่งวิหารสมเด็จพระมหาปราสาท พระที่นั่งทั้งสามองค์นี้เป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ สิบหก พระองค์เป็นเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ปีค่ะคุณผู้ฟัง ต่อมาในสมัยของสมเด็จพระเจ้าปราสาททองทรงขยายให้วังกว้างขวางขึ้นมากกว่าเดิม โดยให้เขตพระราชวังไปเชื่อมติดกับวัดพระศรีสรรเพชญ แล้วก็โปรดเกล้าให้สร้างพระมหาปราสาทเพิ่มอีกสององค์ ก็คือพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์ และพระที่นั่งจักรวรรดิไพชยนต์ ต่อมาในรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ทรงสร้างพระที่นั่งบรรยงรัตนนาถขึ้นเป็นที่ประทับอีกองค์หนึ่ง ดังนั้นวังหลวงสมัยอยุธยาตอนปลายจึงมีพระมหาปราสาทรวมทั้งสิ้นหกองค์ เป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์สิบพระองค์ เป็นเวลา หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ปี จนเสียกรุงศรีอยุธยาเมื่อปีพศสองพันสามร้อยสิบค่ะ จะเห็นว่าพระบรมมหาราชวังในกรุงเทพมหานครนั้นนะคะ ได้สร้างเลียนแบบพระบรมมหาราชวังในกรุงศรีอยุธยานะคะคุณผู้ฟัง ซึ่งพระราชวังแห่งนี้ ตอนนี้ก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นพื้นที่มรดกโลกนะคะคุณผู้ฟัง พระราชวังสุดท้ายที่จะแนะนำกันก็คือพระราชนิเวศมฤคทายวันค่ะคุณผู้ฟัง ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี เป็นที่ประทับแปรพระราชฐานในฤดูร้อนของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งสร้างขึ้นระหว่างปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบหก ถึงปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายแอโกเลมันเฟรดี เป็นสถาปนิกชาวอิตาเลียนนะคะ เป็นคนออกแบบ หมู่พระตำหนักมีลักษณะทางสถาปัตยกรรมในรูปแบบของไทยผสมตะวันตก มีการใช้ไม้สักทองประกอบขึ้นทั้งหลัง โดยยกใต้เสาตอหม้อคอนกรีตเสริมเหล็กเหนือชายหาด พระราชนิเวศแห่งนี้นะคะ มีพระที่นั่งสามองค์ค่ะคุณผู้ฟังแบ่งเป็นสามส่วนก็คือมีท้องพระโรง เขตที่ประทับฝ่ายหน้า และเขตที่ประทับฝ่ายใน โดยมีทางเชื่อมต่อกันโดยตลอด โดยมีพระที่นั่งองค์ต่างๆ ก็คือพระที่นั่งสโมสรเสวกามาตย์ หมู่พระที่นั่งสมุทรพิมาน หมู่พระที่นั่งพิสารสาคร และก็สวนพระราชนิเวศมฤคทายวันค่ะคุณผู้ฟัง พระราชนิเวศมฤคทายวันจัดเป็นที่ประทับที่มีความเรียบง่ายที่สุด ซึ่งสร้างตามพระราชประสงค์ของรัชกาลที่หก เพื่อไม่ให้เป็นการเปลืองพระราชทรัพย์จนเกินไปนะคะ โดยพระองค์เสด็จประทับณพระราชวังนิเวศแห่งนี้สองครั้งด้วยกัน ครั้งแรกเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด เป็นเวลาสามเดือน และครั้งที่สองในปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบแปด หลังจากนั้นก็ไม่ได้เสด็จอีกเลยค่ะ เนื่องจากห้าเดือนต่อมาพระองค์ก็เสด็จสวรรคตณพระบรมมหาราชวังค่ะ ปัจจุบันพระราชนิเวศมฤคทายวันยังคงซึ่งไว้เขตพระราชฐาน ซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ใช้เป็นค่ายพระรามหก กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน ถ้าคุณผู้ฟังมีโอกาสก็ไปเยี่ยมพระราชวังทั้งห้าแห่งนี้นะคะ ซึ่งพระราชวังแต่ละแห่งก็เป็นที่นิยม โดยเฉพาะพระบรมมหาราชวัง ชาวต่างประเทศมาเยี่ยมมาเยือนเยอะมากค่ะคุณผู้ฟัง เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่นิยมกันเลยล่ะค่ะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากวิกิพีเดีย ไลฟ์สไตล์เอเชีย ดอท คอม ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ